สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตสถานการณ์นะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับหลังจากที่มีการเลือกตั้งสหรัฐผ่านพ้นไปนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่านะครับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับจะ comeback นะครับย้อนกลับมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองนะครับของสหรัฐนะครับ ท่าทีความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนะครับก็ยังไม่ชัดเจนนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับว่าเป็นอย่างไร คำพยากรณ์ที่เป็นลางร้ายของคาเมนีวางทหารอิสราเอลบนรากฐานสงครามหรือไม่ เนทันยาฮูและทรัมป์ตื่นตัว อายาโตลเลาะห์อาลีคาเมนีนะครับผู้นำสูงสุดของอิหร่านได้แถลงสุนทรพจน์นะครับว่า วันนี้การต่อต้านของปาเลสไตน์ได้มีชัยชนะเหนือระบอบปกครองไซออนิสต์ สิ่งนี้เป็นความนะครับขัดแย้งต่ออะไรที่ปรากฏสู่ประชาชนบางส่วน ที่มีความคิดตื้นเขินข้างนอกนั้น ผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับได้กล่าวว่าอิสราเอลจะถูกสยบพ่ายแพ้โดยบรรดากองกำลังต่างๆที่ถูกหนุนหลังโดยอิหร่าน คาเมนีนะครับได้สร้างบรรดาคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายเหล่านี้ในวันพฤหัสท่ามกลางความขัดแย้งต่างๆในตะวันออกกลางที่กำลังดำเนินไป กาซายังคงอยู่ในสงครามและอิสราเอลต่อเนื่องการบุกของพวกเขาต่อไปต่อเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอน อายาโตลเลาะห์อาลีคาเมนีผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับได้แถลงว่า สิ่งนี้เนื่องจากเป้าหมายของระบอบปกครองไซออนิสต์ คือการถอนรากถอนโคนฮามาส แต่พวกเขาไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้พวกเขาสังหารหมู่ประชาชนทั้งหลายเหล่านี้ ถูกแสดงโชว์ให้เห็นใบหน้าที่น่าขยะแขยงของพวกเขา สู่โลกทั้งมวล ถูกพิสูจน์ความชั่วร้ายของพวกเขาแก่ทุกๆคน และได้ประณามและโดดเดี่ยวตัวพวกเขาเอง พวกเขาคิดว่าพวกเขาได้ฆ่าทรมานบรรดาผู้นำต่างๆของการต่อต้านนั้น และบรรดาผู้นำนั้นของฮามาส และจินตนาการว่าฮามาส ได้ถูกเสร็จสิ้นแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับฮามาสยังคงกำลังต่อสู้ ฮามาสยังคงปะทะในการสู้รบ สิ่งนี้หมายความว่าระบอบปกครองไซออนิสต์ได้ถูกสยบพ่ายแพ้ คาเมนีนะครับได้ยืนยันความเข้มแข็งของเฮซบอลเลาะห์ แม้ว่าการเสียชีวิตของนาสลาเลาะห์และฮัสเซมซาฟิดีน นาสลาเลาะห์และซาฟิดีนนะครับได้ถูกสังหารในการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลที่แยกกัน คาเมนีนะครับได้แถลงคำกล่าวทั้งหลายเหล่านี้แก่สมัชชาของผู้เชี่ยวชาญต่างๆในเตหะราน สมัชชาของผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับรับผิดชอบนะสำหรับการคัดเลือกผู้ที่จะมาทำหน้าที่นะครับต่อจากคาเมนี อายาโตลเลาะห์อาลีคาเมนีนะครับผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับได้แถลงว่า เฮซบอลเลาะห์แข็งแกร่ง และพวกเขากำลังต่อสู้ ใช่บรรดาคุณลักษณะที่โดดเด่น อย่างพนะท่านฮัสซันนัสลาเลาะห์ และฮัสเซมซาฟิดีน และความเหมือนต่างๆนั้นไม่ได้อยู่ต่อไปในกลุ่มพวกเขา แต่กลุ่มนั้นกับคนของพวกเขาและความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณของพวกเขา เฮซบอลเลาะห์อยู่ที่นั่น ขอบคุณพระเจ้า และศัตรูนั้นไม่สามารถเอาชนะองค์การนี้ และจะไม่สามารถ เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า และโลกและภูมิภาคจะมองเห็นวันนั้นเมื่อระบอบปกครองไซออนิสต์ถูกสยบพ่ายแพ้อย่างชัดเจน โดยเหล่านักรบทั้งหลายเหล่านี้ในเส้นทางของอัลเลาะห์ บันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการแสดงท่าทีนะที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับของทางอิหร่านนะครับ แม้ว่าหลังเลือกตั้งนะของสหรัฐนะครับได้ประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยดูดูเหมือนแต่ดูเหมือนว่าท่าทีของอิหร่านก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับในการที่ จะต้องปราบปรามนะครับระบอบ ไซออนิสต์นะครับของอิสราเอลลง เพราะมองว่าการที่ในอิสราเอลเนี่ยนะครับนะไปสังหารบรรดาผู้นำต่างๆนะครับอย่างในกาซานะอย่างในเฮซบอลเลาะห์เนี่ยนะครับในเลบานอนเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะสังหารบรรดาผู้นำต่างๆได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะนะเอาชนะนะกลุ่มต่อต้านต่างๆได้ เพราะว่าความเข้มแข็งนะทางด้านจิตวิญญาณต่างๆเนี่ยยังคงมีอยู่นั่นเอง แล้วก็ยังยืนยันนะครับว่า อิหร่านเองนะกลุ่มต่อต้านเองเนี่ยก็ยังมีเป้าหมายนะครับที่คิดว่าจะสามารถสยบนะครับความพ่ายแพ้ให้แก่อิสราเอลได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ